กูรูเอมมี่ Channel นะครับวันนี้นะครับก็อยู่ในช่วงสายมูสายบุญกับกูรูเอมมี่นะครับวันนี้นะครับพาทุกท่านมานมัสการหลวงพ่อดำวัดแสงสิริธรรมวัดแสงสิริธรรมอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ตรงอำเภออ้อมเกร็ดนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ถ้าคุณขับรถมาจากทางราชพฤกษ์เนี่ยจะง่ายมากนะครับแล้วก็เข้ามาทางนะครับเทศบาลอบต.อ้อมเกร็ดนะครับแล้วก็ตรงเข้ามาวัดจะอยู่ติดริมน้ำแล้วก็ที่นี่นี่ก็จะมีตลาดน้ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อยากจะบอกว่าหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ยังไงเรื่องอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการหลวงพ่อด้านในกันครับโบสถ์เก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะขอบอก ภายในนะครับพระอุโบสถของวัดแสงสิริธรรมนะครับก็จะมีนะครับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นั่นคือหลวงพ่อดำนะครับหลวงพ่อดำแล้วก็เบื้องหน้าหลังหลวงพ่อดำก็คือเป็นหลวงพ่อโตนะครับ เขามีความเชื่อแล้วก็ในสมัยโบราณตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ เรือสำเภาเนี่ยจากกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็ได้มาเหมือนกับล่มนะครับแถวท่าน้ำนนท์นะครับแถวเมืองนนท์แล้วก็หลวงพ่อดำองค์นี้เนี่ย ก็ได้ถูกอัญเชิญขึ้นมาแล้วก็มาประดิษฐานไว้ที่วัด แสงสิริธรรมแห่งนี้แล้วก็หลวงพ่อดำนี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับโจรขโมยเนี่ย 2-3 รอบแล้ว ไม่สามารถที่จะเอาหลวงพ่อออกไปจากวัดนี้ได้นะครับเพราะว่าเป็นพระเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับหลวงพ่อเนี่ย ไปดลจิตดลใจให้ตำรวจเนี่ยมาจับขโมยแล้วก็ให้คนเนี่ย แบบว่าตามเจอนะครับทุกครั้งเพราะฉะนั้นในเรื่องของหายมักจะได้คืนคนก็จะมาขอพรจากหลวงพ่อ เรื่องโชคลาภนะครับก็จะมาขอพรจากหลวงพ่อส่วนมากคนก็จะมาบนนะครับไข่ต้มนะครับน้ำอ้อยนะครับพวงมาลัยมะลิหอมนะครับแล้วก็จุดประทัดถวายท่านนะครับ อันนี้วัดแสงสิริธรรมก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่บริเวณอำเภออ้อมเกร็ดนะครับอยู่บนถนนราชพฤกษ์เข้ามาในอำเภออ้อมเกร็ดคุณก็จะเจอวัดแสงสิริธรรมเป็นวัดที่อยู่ติดริมน้ำแล้วก็จะมีตลาดน้ำด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวัดในทางเลือกที่พึ่งทางใจในสายมูสายบุญบายกุรุมี่อยากให้ทุกท่านมาลองกราบไหว้หลวงพ่อดำแล้วคุณจะรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านในเรื่องโชคลาภอย่างมหาศาลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูมี่ Channel ครับ